สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน 27 มกราคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยเดินทางไปร่วมประชุมคณะกรรมการ ว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการไทยทูร์เคียครั้งที่ 4 ที่กรุงฮังการาประเทศทูร์เคียซึ่งได้หารือกับทางด้านเมฟลุส ซาวูโซกลูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของทูร์เคียจากนั้นได้ลงนามในแผนปฏิบัติการร่วมไทยทูร์เคียฉบับที่ 2 ระหว่างปี 2023 ถึงปี 2028 มีการแถลงข่าวร่วมกันนะครับโดยทางด้านเมฟลุส ซาวูโซกลูนั้นก็บอกว่าการประชุมทางด้านเศรษฐกิจและวิชาการระหว่างไทยทูร์เคียเป็นเวทีหารือเรื่องเศรษฐกิจซึ่งมีการหารือกันครั้งล่าสุดเมื่อ 20 ปีก่อนในเดือนธันวาคมปี 2546 ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาประชุมกันอีกครั้งซึ่งเกิดขึ้นในโอกาสฉลองครบ 65 ปีความสัมพันธ์ระหว่างทูร์เคียไทยการหารือในวันนี้เป็นไปด้วยดีขณะที่แผนปฏิบัติการร่วมฉบับที่ 2 ได้มีการลงนามแล้วเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ทวิภาคีที่ครอบคลุมประเด็นต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นและก็ปูทางไปเป็นหุ้นส่วนทางด้านยุทธศาสตร์ระหว่างกัน เมฟลุส ซาวูโซกลูนั้นยังบอกนะครับว่าในปีที่ผ่านมามูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศได้เพิ่มขึ้นถึง 20% อย่างไรก็ดียังคงมีช่องว่างในเรื่องของมูลค่าทางการค้าซึ่งจะต้องมีการหารือกันต่อไปว่าจะทำให้เกิดการสมดุลมากขึ้นได้อย่างไร ทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของทูร์เคียยังบอกนะครับว่าปัจจุบันทูร์เคียได้เข้าไปลงทุนในประเทศไทยซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเรานอกจากนี้ยังมีความร่วมมือใกล้ชิดกับประเทศอาเซียนที่รวมถึงไทยขณะที่มีหลายประเทศอาทิมาเลเซียอินโดนีเซียญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เข้ามาลงทุนในทูร์เคียเช่นกันและหวังว่าประเทศไทยก็จะมาลงทุนในทูร์เคียด้วยเช่นเดียวกันขณะที่ปัจจุบันสายการผลิตเตอร์กิชแอร์ไลน์ของทูร์เคียได้เพิ่มเที่ยวบินไปในส่วนของประเทศไทยถึง 21 เที่ยวบินต่อสัปดาห์อีกด้วย ทางด้านเมฟลุส ซาวูโซกลูนั้นบอกนะครับว่าหน่วยงานว่าด้วยความร่วมมือของทูร์เคียยังได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจกับทางด้านกรมความร่วมมือระหว่างประเทศของประเทศไทยเพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันและได้มีการหารือกันว่าจะกระชับความร่วมมือระหว่างกันต่อไปได้อย่างไรรวมถึงการให้การช่วยเหลือการพัฒนาในประเทศที่ 3 อีกด้วย รัฐมนตรีต่างประเทศของทูร์เคียยังบอกนะครับว่านอกจากนี้แล้วยังได้มีการหารือในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงการต่อต้านการก่อการร้ายรวมถึงข้อริเริ่มข้อตกลงที่จะมุ่งปฏิสัมพันธ์กับภูมิภาคเอเชียมากยิ่งขึ้นรวมถึงหารือในประเด็นยูเครนซึ่งฝ่ายไทยตระหนักถึงความพยายามของทูร์เคียทั้งยังพูดคุยถึงความพยายามในเรื่องแผนสันติภาพที่ไทยได้แจ้งให้ทราบทูร์เคียสนับสนุนความริเริ่มที่นำโดยทูร์เคียสนับสนุนไปสู่การสร้างสันติภาพและต้องขอบคุณประเทศไทยที่ได้เดินทางไปเยือนเพื่อที่จะฉลองความสัมพันธ์ครบรอบ 65 ปีในปีนี้ขณะที่คุณดอนนั้นก็บอกว่ามีความรู้สึกยินดีที่ได้เยือนกรุงฮังการาของประเทศทูร์เคียแล้วเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากและก็ครอบคลุมหลายประเด็นและก็ได้แบ่งปันความมุ่งหมาย ความปรารถนาที่จะกระชับความร่วมมือระหว่างกันให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น คุณดอนยังบอกนะครับ ยังมีการหารือในเรื่องของความร่วมมือด้านพลังงาน นวัตกรรม เทคโนโลยี ที่เป็นสาขาของทั้งสองฝ่ายให้ความสนใจ รวมถึงอุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศซึ่งทูร์เคียมีความก้าวหน้าในเรื่องอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องการทหารเท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ด้านอื่นๆ เพื่อสอดคล้องกับผลประโยชน์ของประเทศไทย เช่น เรื่องของด้านการบริหารจัดการเช่นเดียวกัน ในขณะที่คุณดอนบอกนะครับว่าเรื่องการค้ามีประเด็นที่สำคัญ นั่นก็คือการเจรจาเพื่อจัดทำข้อตกลงเขตการค้าเสรี หรือว่า FTA เพื่อเพิ่มพูนมูลค่าการค้าระหว่างกัน โดยโอกาสทางการค้าที่จะเกิดขึ้นไม่เพียงแต่จะเป็นเรื่องของสองประเทศเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงข้อตกลง FTA อื่น ๆ ที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่นเรื่องของ RCEP ซึ่งไทยเป็นสมาชิกมี 18 ประเทศในเอเชียแปซิฟิกที่เป็นสมาชิกครอบคลุมประชากรกว่า 2,000 ล้านคน ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับพันธมิตรของไทย และหวังว่าจะเป็นที่สนใจสำหรับนักลงทุนในทูร์เคียเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีเมกะโปรเจกต์ของไทยนั่นก็คือ EEC ที่พร้อมรับนักลงทุนที่สนใจจากทูร์เคียเข้ามาลงทุน คุณดอนยังได้ขอบคุณความร่วมมือของทูร์เคียในเวทีระหว่างประเทศในหลายโอกาสนะครับ และก็คาดหวังให้มีการเยือนระหว่างกันอย่างต่อเนื่องในอนาคต เพื่อรักษาผลประโยชน์และก็ความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีของประเทศเอาไว้ให้แนบแน่นมากยิ่งขึ้นครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ระหว่างไทยกับทูร์เคียที่ได้มีการประชุมร่วมในครั้งนี้หลังจากห่างหายกันไปกว่า 20 ปี ก็ต้องรอดูนะครับพัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับทูร์เคียในอนาคตนี้ครับ